And I feel so far away, far away from everything. Outside, wondering when I got lost. I threw my arms up in the air. Why do I disappear? How can your love be so close?
กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ GEEK TiNO ขอเสนอทฤษฎีวันพีชอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างอัปเดตนะฮะอัปเดตนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเป็นการ spoil มังงะตอนล่าสุดด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นตอนที่ แปดร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ทั้งที่จริงแล้วนั้นมันมี spoil ตอนที่ แปดร้อยหกสิบเก้า ออกมาแล้วนะครับ แต่ก็คือยังไม่มีภาพโผล่ออกมานะครับ แต่ก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วนะครับว่าเนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปยังทิศทางไหนนะครับ แต่เมื่อตอนที่ แปดร้อยหกสิบแปด นะครับ มันมีจุดหนึ่งหนึ่งจุดเนี่ยที่น่าสนใจมากเลย นั่นก็คือความสามารถของคาโปเน่เบชหรือว่าคาโปนเบชนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะอ่านว่าคาโปนเบชนะครับ แต่ใน ในเมไทยมันเคยพูดว่าคาโปเน่แก๊งเบชซึ่งแม่งมันดูเท่กว่านะครับ เออผมเรียกคาโปเน่แล้วกันนะ เฮ้ยไม่ใช่ผมเรียกเบชดีกว่านะครับ แม่งจะดูแบบเออทั่วๆไปดีนะครับ จะได้ไม่สับสนกันนะครับ เออเอาตามจริงแล้วเนี่ยเบชเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตมาตั้งนานแล้วนะครับ คือว่าคือเบสนั้นเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวาเพราะว่าอาจารย์โอดะเคยพูดไว้แล้วว่าซูเปอร์โนวาเนี่ยคือในอนาคตเนี่ยจะแบบมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนนะครับ โดยที่เบสก็ได้ปรากฏตัวมาเป็นคนแรกๆเลยนะที่หลังจาก time skip นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเบสก็น่าจะมีบทบาทสำคัญจริงๆด้วยนะครับ จากเท่าที่เราได้อ่านมังงะในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันแบบว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสับสนในตอนแรกๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเบส เพราะว่าเบสเนี่ยเข้ามาเอ่อเสมือนว่าอาจจะเป็นศัตรูในตอนแรกนะครับ แต่พอไปๆมาๆเอ้ากลายเป็นคนดีซะงั้นนะครับ คือแค่ผมดูแค่เนี้ยผมก็พอวิเคราะห์ได้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าใน การต่อสู้หรือสงครามระหว่างบิ๊กมัมครั้งนี้เนี่ยเบสแล้วก็พวกกลุ่มลูฟี่เนี่ยรอดไปได้ ผมเชื่อว่าเบสเนี่ยจะเป็นกองกำลังให้ลูฟี่ในอนาคตอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นสงครามรัฐบาลโลกหรือไม่ก็สงครามไคโดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสงครามไคโดนี่แม่งมันจะติดติดกันหรือเปล่าวะ เออนะครับโดยทฤษฎีวันพีชในคลิปนี้ในวันนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเบสนั้นรอดจาก สงครามของบิ๊กมัมครั้งนี้ไปได้นะครับ ถ้าเกิดมันตายไปแล้วเนี่ยคือทฤษฎีเนี่ยมีโอกาสเป็นจริงแบบไม่ไม่ไม่เป็นจริงเลยนะครับ ซึ่งก็โอเค แต่แม่งพออ่านทฤษฎีไปแล้วเนี่ยทฤษฎีนี้มันแบบว่าถ้าเกิดคิดตามมันก็มันก็ดูสนุกดีนะมันเพลินดีนะครับ ก่อนจะลงลึกไปถึงทฤษฎีนะครับเรามาพูดเกี่ยวกับตัวเบสก่อนแล้วก็ความสามารถที่เบสมีก่อนนะครับคาโปเน่หรือคาโปนเบสนะครับได้ปรากฏตัวครั้งแรกที่หมู่เกาะชาบันดี้ซึ่งปรากฏตัวในฐานะ rookie หน้าใหม่นะครับก็คือซูเปอร์โนวานั่นเองนะครับโดยเขาปรากฏตัวในครั้งแรกเนี่ยมีค่าหัว หนึ่งพัน ไม่ใช่สัตว์ หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด ล้านเบรีครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลัง time skip มาแล้วเนี่ยคาโปนเบจนะครับมีค่าหัวอยู่ที่ สามร้อย ล้านเบรีนะครับซึ่งเอ่ออะไรคือจุดเปลี่ยนนี้นะครับหมายถึงว่า จุดที่ทำให้ค่าหัวมันเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้เนี่ยคาโปนไปทำอะไรมาหรือไปจัดการโจรสลัดกลุ่มไหนมาหรือเพราะเข้าร่วมบิ๊กมัมหรือว่าเพราะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่าที่แบบร้ายกาจนะครับจึงถูกปรับค่าหัวได้ถึงขนาดนี้นะครับโดยผลปีศาจของคาโปนเบตนั่นก็คือผลชิโรชิโร่นะครับซึ่งเป็นผลปีศาจผลไม้สายพารามิเซียนะครับซึ่งพลังผลปีศาจของผลผลนี้เนี่ยเป็นผลที่สามารถทำให้เอ่อผู้คนที่กินคนที่กินเข้าไปนะครับกลายเป็นป้อมปราการที่มีชีวิตนะครับหรือว่า Human Castle นั่นเองนะครับก็คือร่างกายของคาโปเน่เบชนั้นเป็นป้อมปราการนั่นเองก็คือทำให้คนคนอื่นเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเองได้นะครับและความเก่งกาจความร้ายกาจนั่นก็คือการบรรจุคนเข้าไปจำนวนมากนะครับประหนึ่งว่าแบบว่าศัตรูคิดว่าเอ้าไอ้เหี้ยมาคนเดียวอย่างเงี้ยพอออกมาแม่งเป็นร้อยไอ้สัตว์ไม่พอนะครับอาวุธครบมือปืนยงปืนใหญ่นี่มาครบนะฮะเออเป็นอะไรที่ skill ที่แบบดูโกงๆดูอยู่เหมือนกันนะครับแต่แม่งก็เจ๋งดีนะโดยคาโปนเบดรอบๆร่างกายเนี่ยก็จะมี barrier อยู่นิดนึงนะครับก็คือถ้าเกิดคนในป้อมปราการเนี่ยยิงปืนออกมาเนี่ยพอมันเกิดเอ่อออกมานอก barrier เนี่ยคือจากแบบว่าเล็กๆก็คือเข้าไปอยู่ในร่างกายได้แสดงว่ามันต้องเล็กใช่ไหมครับพอยิงปืนใหญ่ออกมาจากร่างกายเนี่ยออกช่องหน้าต่างมานะครับก็คือพอออกนอก barrier ขนาดแม่งก็จะเท่าเดิมเว้ยมันโกงตรงนี้แหละนะครับเออโดยสำหรับผลปีศาจของคาโปเน่เบชเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นผลปีศาจที่มีการป้องกันถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยก็คือแม่งข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างคือทั่วทุกทิศเนี่ยสามารถเอ่อมองเห็นได้หมดเลยนะครับพร้อมจะโจมตีตลอดเวลานะครับก็คือ โหดอยู่นะครับและความสามารถที่โคตร cool ของคาโปเน่เบชเนี่ยคือเขาสามารถเข้าไปในปราสาทของตัวเองได้นะครับก็คือเอ่อร่างกายภายนอกก็คือทำอะไรไม่ได้ยืนอยู่นิ่งๆนะครับแต่แบบเข้าไปอยู่ในปราสาทไอ้เหี้ยกูมีบ้านของตัวเองมีปราสาทเป็นของตัวเองนะครับสามารถพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนก็ได้นะครับเออแม่งสบายกว่าคนอื่นนะแม่งต่อให้แม่งนั่งล่องเรือ ลำโง่ๆแต่เข้าไปอยู่ในตัวเองแม่งก็อยู่เหมือนเปรียบเสมือนแม่งอยู่ในปราสาทเลยเว้ยสบายสัตว์ด้วยความสามารถของคาโปนเบตเนี่ยนอกจากการโจมตีการป้องกันยังไม่พอนะครับคาโปนเบตเนี่ยความสามารถของเขาเนี่ยยังเป็นความสามารถที่ใช้ในการสอดแนมที่ถือว่าโอเคนะครับเออทั้งแอบฟังทั้งนู่นนี่นั่นทั้งแบบที่ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยความสามารถผมคิดว่าของเขาเนี่ยน่าจะยังไม่หมดนะครับยังแบบยังใช้ได้อีกเรื่อยๆนะครับที่ยังไม่ปรากฏออกมาเนี่ยโอเคเรามาเข้าเรื่องทฤษฎีกันบ้างดีกว่านะครับโดยในมังงะตอนล่าสุดนะครับตอนที่แปดร้อยหกสิบแปดนะครับ ความสามารถของคาโปนเบจที่แบบทุกคนทึ่งซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็ได้ปรากฏขึ้นนะครับเขาได้สร้างปราสาทของตัวเองขึ้นมาที่เป็นแบบว่าปราสาทที่มีชีวิตเขาสามารถแปลงร่างเป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ได้นะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่มากด้วยนะครับเผลอๆแม่งใช้ต่อสู้ได้ด้วยมั้งนะครับและคำพูดของคาโปเน่เบชในการเรียกเจ้าตัวปราสาทนี้ออกมานี่คือเอ่อในภาษาไทยนะครับเขียนว่า Rook in Flora Grace นะครับโดยคำว่า Rook ที่คาโปเน่เบชใช้เรียกปราสาทของตัวเองออกมานะครับมันมาจากคำว่า Rookches นะครับซึ่งคำว่า Rookches เนี่ยมาจากตัวหมากในหมากรุกนั่นเองนะครับซึ่งตัว Rook เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นตัวปราสาทของหมากรุกอะครับความสามารถของคาโปเน่เบชเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะแสดงให้เห็นในมังงะตอนหน้าหรือตอนต่อๆไปนะครับโดยคาโปเน่เบชถ้าเกิดอิงตามหลักหมากรุกแล้วเนี่ยก็คือใช้ตัวรุกขึ้นมาได้เนี่ยไม่แน่อาจจะใช้ ตัวหมากที่เป็น king เป็น queen และเป็น knight เป็นบิชอปนะครับโดย king ก็คือราชา queen ก็คือราชินีบิชอปก็คือนักบวชนะครับ knight นักรบถ้าเกิดบิชอปเนี่ยก็คืออาจจะเป็นแบบสาย heal ไงสายเวทสายนักบวชอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมี knight ซึ่งเป็นนักรบอีกด้วยนะครับซึ่งพลังในอนาคตของคาโปเน่เบชนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในตอนหน้าหรือตอนไหนหรืออีกกี่สิบตอนก็ตามนะครับหรือไม่แน่มันอาจจะเป็นการตื่นเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือเขาสามารถทำให้อาณาบริเวณรอบๆของเขาเนี่ยกลายเป็นตารางหมากรุกได้นะครับถ้าเกิดรอบๆเขาเนี่ยบริเวณรอบๆเขาเนี่ยกลายเป็นตารางหมากรุกแล้วใช่ไหมครับเขาก็สามารถเรียกหมากออกมาจากพื้นคือเรียกหมากของเขาออกมาได้หมดทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ rook เป็น king เป็น queen เป็น bishop เป็น knight นะครับสามารถเรียกออกมาได้หมดเลยซึ่งตัวแม่งก็ big big ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดเอ่อแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถหมากแต่ละตัวมีความสามารถแตกต่างกันออกไปเนี่ยแม่งจะเป็นการต่อสู้ที่แบบโคตรโคตรโอเคอะครับใช่ป่ะเออมี rook ไว้ป้องกัน king ไว้อาจจะทำนู่นทำนี่นะครับมี knight นักรบไว้นะครับเอ่อ bishop ไว้ support อะไรแบบนี้แม่งจะโคตร cool มากเลยนะครับซึ่งทฤษฎีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีของฝรั่งที่เขาคิดไว้นะครับโดยอีริกพิซเน่นะครับซึ่งก็เพิ่งโพสต์ไปได้เมื่อไม่นานนี้เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับทฤษฎีของคาโปเน่คาโปนเบชคาโปเน่เบชอะไรก็ตามแต่นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายช่วงต่อไป ช่วงต่อไปตอบคำถามวันพีชและ พี่คิดว่าพลังของ Scratchman อาร์ พูแพ้ทางพลังของโคราซอนไหมครับเอ่อผมคิดว่าโคตรแพ้เลยนะครับเพราะว่า Scratchman อาร์ พูเนี่ยมีพลังของเขาก็คือเป็นพลังของเสียงใช่ไหม Scratchman อาร์ พูใช้เสียงเป็นคลื่นกระแทกนะเป็นคลื่นความถี่สูงมากนะครับส่วนโคราซอนเนี่ยเป็นผลแห่งความเงียบซึ่งแน่นอนว่า ต่อเมื่อโคราซอนนั้นได้สร้าง barrier ของตัวเองออกมานะครับในถ้าเกิดเขายังไม่ได้สร้าง barrier นี่ก็ป้องกันไม่ได้นะครับว่าต้องแบบกระดิกนิ้วก่อนที่ทำกับรอครับเออในตอนนั้นน่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดโคราซอนได้แตะตัวสแคสแมนอาร์พูแบบแตะแล้วแบบทำให้ตัวเขาคนนั้นเงียบนะครับผมบอกเลยว่าแม่งสแคสแมนอาร์พูจะกลายเป็นคนธรรมดาที่ว่ายน้ำไม่ได้เลยครับไอ้เหี้ยแบบโหดจริงนะครับแต่แบบมันก็แพ้ทางแต่ก็ดีแล้วที่โคราซอนตายไปนะครับแต่ไม่แน่ถ้าเกิดผลนี้ไปเกิดอยู่ที่ใครนะครับสแคสแมนแม่งสวยแน่ครับว่างๆช่วยลงชื่อเพลงที่ชอบให้ฟังหน่อยครับคือปกติแล้วเนี่ยผมจะเอาเพลงที่แบบผมชอบฟังอะไรเงี้ยมาขึ้นไว้ต้นคลิปใช่ไหมครับเพราะว่าแบบเพื่อนจะชอบมาถามว่าเออเออชื่อต้นคลิปต้นคลิปชื่อเพลงอะไรครับอะไรแบบเนี้ยนะผมก็ไม่ได้ค่อยตอบกันแต่ก็มีคนปัญหามาตอบกันได้อยู่แล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนก็ชอบฟังเพลงที่ผมฟังกันอยู่นะครับแต่เดี๋ยวไว้ในเพจผมจะแชร์เพลงบ้างนะครับแต่ก็คือก็เป็นเพลงที่ผมฟังอยู่ในตอนนั้นนะครับอาจจะแบบขึ้นอยู่ความรู้สึกผมนะอย่างเช่นผมก็เพิ่งแชร์เพลง Not a Goodbye ของ Image นะ Image The Voice ซึ่งก็เพราะดีนะผมว่ามันเป็นเพลงเศร้าก็ผมเศร้าอยู่อะทำไมอะเออ แจ้งเตือนขึ้นขอครูเข้าห้องน้ำเลยครัชอ๋อติดเหรอเปล่าปวดขี้ทุยนะครับก็ขอบคุณนะครับถ้าเกิดลูฟี่ตัวตัวกับโดฟามิงโกดีไม่ดีลูฟี่แพ้นะครับก็ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเออใช่มันก็มีอยู่หลายๆปัจจัยนะครับผมว่าเพราะว่าลูฟี่นั้นอาจจะฝึกมาน้อยนะครับถ้าเกิดเทียบกับในตอนนั้นก็อาจจะแพ้นะครับแต่ถ้าเอ่อลูฟี่ในตอนที่เกาะโฮเค้กไม่แน่ก็อาจจะชนะก็เป็นได้นะครับเพราะขนาดแคคเกอร์ก็ยังชนะมาแล้วด้วยนะครับแค่รู้สึกว่าลูฟี่นั้นอาจจะยังใช้เกียร์สี่ไม่ชำนาญนะครับเพราะว่าเอ่อเวลาอาจจะสั้นไปนะครับอาจจะเผลอๆเพิ่งเกียร์เกียร์สี่เพิ่งใช้เป็นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเอ่อลูฟี่ได้ใช้มานานกว่านี้นะครับแบบว่าแบบให้คล่องให้แบบอยู่อึดขึ้นอยู่นานขึ้นแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วเพียงพอกับกับการจัดการโดฟามิงโกเลยครับ มีความรู้สึกว่าอาจารย์แกใบ้อะไรสักอย่างมาตอนล่าสุดคิดว่าบิ๊กมัมน่าจะกินมาเธอร์คาราเมลไปแล้วได้พลังผลปีศาจมาทั้งที่พลังของผลปีศาจนั้นคือมันไม่ใช่พลังของบิ๊กมัมนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันเอ๊ะไอ้เหี้ยบิ๊กมัมได้พลังมาได้ไงวะทั้งที่แบบพลังนี้มันเหมือนของมาเธอร์คาราเมลนะครับคือที่เอลบัฟเลยครับตอนที่มาเธอร์คาราเมลถามว่าเออบิ๊กมัมไปทำอะไรมานะครับก็คือบิ๊กมัมบอกบิ๊กมัมจำอะไรไม่ได้นะแสดงว่าตอนที่เขาแบบคลั่งหิวอาหารมากๆเนี่ยเขาจะมีพลังที่เพิ่มขึ้นมากบวกกับว่าเขาขาดสติแบบจำอะไรไม่ได้เออไม่แน่เขาอาจจะกินทุกอย่างที่ฝังหน้ารวมไปถึงมาเธอร์คาราเมลด้วยนะเพราะว่าเขาจำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ยังแบบว่างงๆว่ามาเธอร์คาราเมลหายไปไหนอันนี้คือมีความมีความแบบว่าเอ่อมีความแบบงงๆอ่ะไอ้เหี้ยมาเธอร์คาราเมลหายไปนะครับเผลอๆแม่งอยู่ในท้องบิ๊กมัมไปแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่เลิกทำอีกเหรอ ท่านคือผู้กล้า กูเคยคิดจะเม้นแบบนี้แหละแต่กลัวติ่งมาดิ้นนะครับ เออเฮ้ยทำไมทำไมผมรู้สึกขำกับคอมเมนต์นี้วะ คือ เอ่อ ผมแค่รู้สึกว่า เอ่อ เนี่ย แม่งไม่เคยเห็นแบบ channel ที่แบบว่า sub น้อยๆ เอาเป็น sub น้อยๆนะเว้ยแบบ สองหมื่น สามหมื่น วิว วิวก็ขึ้นมาแบบ ห้าหกพัน เนี่ย แต่เขาก็ยังขยันทำคลิปของเขาไปเรื่อยๆนะครับ เผลอๆแม่งยังขยันทำคลิปมากกว่าผมอีกนะครับทั้งที่โอ้ยผมนี่แบบนานๆทำทีไม่ค่อยว่างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังมีคนดูอยู่นะครับ คือแต่เขายังมีความพยายามไง ผมนี่ก็ยังชื่นชมในความพยายามของเขานะครับ ใช่ แต่พวกเขายังมีความพยายามไง พวกเขายังมีความฝันของเขาว่าคนดูของเขาจะเพิ่มขึ้น sub จะเพิ่มขึ้น ใช่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา เขายอดเยี่ยมแล้วนะครับ แต่พวกคุณเนี่ยแหละ คือเอ่อนอกจากจะไม่ทำหาอะไรแล้วนะครับ ยังไปบั่นทอนความพยายามของคนอื่น ซึ่งซึ่งคือแบบ
เห็นคุณปุ๊บผมเหมือนเห็นหมาตัวหนึ่งอะครับ ผมว่าคุณแม่งมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมนะเนี่ย
หนังมาผมแบบว่าเออชอบเออจำคำพูดอะไรแบบนี้มานะครับ คือเข้าใจนะไอคอมเมนต์สไตล์เนี้ยผมก็ยังรู้สึกเฉยๆนะ เพียงแต่แบบว่าผมหยิบยกมาให้รับรู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ ตามต่อไปนะครับผมผมเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ยังติดตามนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอรอมีไอเดียแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ comeback แน่นอนนะครับ Hunter x Hunter ดูสนุกดีนะฮะชอบพี่มากสนุกดีทำต่อไปนะครับเอ่อ Hunter x Hunter นี่ผมยกให้เป็น the best of การ์ตูนเลย คือการ์ตูนอันดับหนึ่งจริงๆนะครับ ถ้าเกิดไล่มาสำหรับผมนะเอ่อการ์ตูนในใจสามอันดับของผมเนี่ยเอ่อถ้าเกิดเอาเป็นแค่การ์ตูนญี่ปุ่นนะไม่นับแบบว่าฝั่งเอ่อมาวงนาเวลอะไรแบบนู้นนะครับ ก็คือเอ่ออันดับหนึ่งเนี่ยผมยกให้ Hunter x Hunter ครับ อันดับสองผมยกให้ Attack on Titan นะครับ เพราะว่าผมชอบแนวแบบโรคจิตจิตจิตอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เลือดสาดเนี่ยมันดีนะครับ แล้วก็รองมาก็เป็นวันพีชนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องยืดยาวนะครับ มีมาเรื่อยๆนั่นเองไม่เหมือนการ์ตูนอย่างอื่นนะแม่งมามาหายนะครับใช่ป่ะเออ ทฤษฎีมั่วนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ทฤษฎีของมึงอันนี้คือโคตรมั่วเลยสัตว์พูดมาได้สโมเกอร์ฝีมือพอกับลูฟี่แม้แต่ลอหรือเวอร์โก้ยังแพ้ขาดลอยเลย ถ้าเกิดลูฟี่เอ่อแค่เกียร์ก็ตายห่าแล้วมั้งกูว่ามึงปิดช่องไปเลยเหอะคือคือว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วเนอะผมพูดว่ามันคือแบบว่าเอ่อที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะเว้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบคู่กัดกันอะไรอย่างนี้นะครับคุณคิดว่าสโมเกอร์นี่จะไม่พัฒนาฝีมือในอนาคตเลยครับอาจจะพัฒนาก็ได้นะครับแต่ก็คงจะไม่เทียบเท่ามากนะครับเพราะว่าเหมือนผมเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเอ่อสโมเกอร์เป็นกราฟนะครับโรเจอร์ก็คงเป็นลูฟี่อะไรแบบนี้นะครับแล้วคุณคิดว่าฝีมือของกราฟจะเท่ากับโรเจอร์ไหมครับใช่มันไม่เท่าอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดฝีมือเท่าเนี่ยมันก็จับโรเจอร์ได้นานแล้วใช่ปะครับแสดงว่าฝีมือของกราฟเนี่ยก็ยังต่ำกว่าฝีมือของโรเจอร์อยู่ เอ่อไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับน้อยมากเพราะว่ายังแบบว่าเป็นคู่กัดกันใช่นะครับผมก็เลยมองว่าสโมเกอร์ก็เป็นคู่กัดของลูฟี่ฝีมือก็ไม่ถึงกับเทียบเท่าจนเกินไปนะครับแค่คู่กัดกันเหมือนกับโรเจอร์กับกราฟประมาณนั้นนะครับแต่ที่แบบว่าความคิดของคุณคือแบบไอ้เหี้ยคือผิดจากความคิดกูมึงไปตายไปปิดช่องไปอะไรแบบนี้นะผมคิดว่าพวกคุณนี่มองแบบว่าแยกแยะเอ่อความเป็นจริงกับการ์ตูนแม่งไม่ออกเว้ยเพื่อนๆเคยเห็นแบบว่าข่าวเห็นแบบว่าตามเว็บอะไรเงี้ยแบบที่เขาบอกว่าเออสิบอันดับคนแต่งงานกับอะไรแปลกๆอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมเออผมเข้าไปดูนะครับผมก็จะเห็นแบบประมาณว่าเออชาวญี่ปุ่นแต่งงานกับหมอนข้างลายการ์ตูนชาวญี่ปุ่นแต่งงานกับตัวละครในเกมอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าเออเยาวชนไทยนี่แม่งจะเป็นแบบคนญี่ปุ่นปะวะเฮียนี่หลังๆนี่ผมว่าหนักเลยนะผมเจอคอมเมนต์สไตล์นี้เยอะมากเลยนะเว้ยแบบว่าหัวรุนแรงกับการ์ตูนนะครับรู้ไหมว่าผมกับเพื่อนๆผมเนี่ยมองไอ้พวกที่แบบเวอร์จนบ้าการ์ตูนเวอร์แบบมองความเป็นจริงไม่ออกแบบบ้าจนบ้าสัตว์อะไรก็การ์ตูนการ์ตูนเนี่ยมองผู้หญิงการ์ตูนแล้วแบบเออมีอารมณ์อะไรเงี้ยผมแบบโอ้โห นี่มันพวกเด้าบ่อนข้างนี่หว่านะครับเออนะบางทีผมเจอคอมเมนต์สไตล์นี้แล้วผมอยากจะตอบกลับว่าเฮ้ยมึงเด้าบ่อนข้างหรือว่าอะไรประมาณนี้นะแต่พอดีว่าไม่ได้มีเวลาว่างมากพอนะครับแต่ให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าพวกคอมเมนต์สไตล์นี้คือพวกเด้าหมอนข้างนะครับโอเคนะเรารู้กันนะครับเย้เชียบ ถ้าบอสคนสุดท้ายเป็นเผ่ามังกรฟ้านี่เหวอกันแน่ฮ่าฮ่าแบบอาจารย์แกเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ห้าโกโรเซเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อเผ่ามังกรฟ้าเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อเป็นตัวแทนของเผ่ามังกรฟ้ามาเอ่อมาเป็นรัฐบาลนะครับมาดูแลฐานทัพเรือมาดูแลความเป็นไปของโลกใบนี้ประมาณนั้นนะครับคือไอ้พวกที่แบบว่าไม่ได้มาเป็นตัวแทนก็คงจะเป็นแบบว่าเผ่ามังกรฟ้าที่แบบอยู่สุขสบายไปวันๆอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ผมว่าไคโดไม่น่าจะมีผลปีศาจหรอกต่อยสดๆน่าจะเหมาะพี่แกมากกว่านะครับก็เออนะถ้าเกิดต่อยสดๆเนี่ยมันจะมันจะแพ้ทางพวกที่มีฮาคิที่แข็งแกร่งกว่าหรือเปล่าครับเหมือนว่าอาจารย์โอดาแกจะเคยบอกไว้แล้วนะครับว่าเชงคูดคือคนที่ใช้ฮาคิแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้นะครับคือถ้าเกิดเอ่อฮาฮาคิแข็งแกร่งที่สุดเจอกับพลังธรรมดาพลังหมัดเนี่ยยังไงฮาคิก็น่าจะชนะนะครับมันไม่น่าจะแบบว่าบ่งบอกชัดขนาดนี้ว่าไคโดนั้นจะสู้แชงไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ เหงาเขาบอกว่างี้นะครับเพื่อนผมเองนะครับโอ้โหเหงาขนาดนี้สงสัยเพื่อนไม่คุยนะทักมาหากูได้เฮียเออนะครับไลน์มาบ้างไอสัตว์พี่ครับผมขอถามหน่อยคิ้วของซันจิในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยคิ้วซันจิเปลี่ยนไปเนอะจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกเพียงแต่มันแค่สลับผมที่ปาดอะมาอีกด้านหนึ่งก็เลยทำให้เห็นคิ้วอีกด้านหนึ่งซึ่งคิ้วอีกด้านหนึ่งก็สลับสลับแบบว่ามาทางเดียวกันนะก็เลยแบบว่าเออเห็นคิ้วเหมือนคิ้วสลับด้านนะครับประมาณนั้นพี่คิดว่าใครเท่ที่สุดในวันพีซสำหรับผมผมคิดว่าดองกิโอเต้โดฟามิงโกนะครับผมว่าดองกิโอเต้มันเป็นคนที่เอ่อมี character สุดๆนะครับผมคิดว่าแบบว่าชอบตั้งแต่เสียงหัวเราะมัน <laughs> อะไรประมาณเนี้ยคือแบบเอ่อทั้งลุคมันทั้งอะไรมันเนี่ยมันดูแบบดู cool ดูมีสไตล์เป็นตัวละครที่มีสไตล์มากนะเอาจริงๆแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมองในความเท่เนี่ยโดฟามิงโกยังแบบว่าไม่เท่าไหร่นะครับเพียงแต่มันมีสไตล์เป็นของตัวเองเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเท่ก็ไม่ว่ากันนะครับความคิดเห็นมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยตัวไหนเท่ที่สุดผมยกให้โคราซอนอีกแล้วนะครับเป็นตัวละครที่แบบว่าโคตรเท่ทั้งลุคทั้งอะไรแบบว่าทำตัวเป็นคนเงียบๆแล้วแต่จริงๆแล้วแบบเขามีความคิดอยู่ด้านในครับแบบว่าเอ่ออ่านอ่านตัวละครยากมากนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถมากด้วยนะครับผลปีศาจก็แบบไม่เหมือนใครนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?